กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้อ่า มาพบกับลาวพัฒนาอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ ชุดใดที่ว่าเห็นต่อก็คือมันหลุดแอดคัดออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะลงไปคลิปเมื่อกี้กำลังอ่าโหลดอัปโหลดวิดีโออยู่ตอนนี้ยังว่าท่านได้ปล่อยออกสาธารณะเนาะค่ะ เป็นหลักหน่วยบนชนกันสี่สูตรที่สี่เม็ดเดียวมาที่สี่เน้นๆเนาะค่ะ ของมืออื่นนี่ชนกันอีกพี่น้องไปเบิ้งคลิปให้จบเด้อค่ะว่ามันเป็นตามาอีกบอนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดจะลงเป็นสิบบน สูตรใหม่ทั้งหมดเลยแต่จะมีสูตรเก่าเข้ามาที่เหลืออยู่เดินอยู่สูตรหนึ่งหลุดไปแล้วมือหนึ่งแต่เขาก็เดินยาวอยู่เสียดายเอาไปต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สี่สูตร นะคะสี่สูตรมาเบิ่งว่าจะชนกันบ่พี่น้องค่ะไปเบิ่งคำเตือนเลยเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ไปที่สูตรเก่าก่อนเนาะค่ะสูตรเก่าที่เดินเมื่อคืนเนาะค่ะ อ่าอุ้ยขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ ขออภัยเด้อค่ะ หันตุยลุยโลดเนาะค่ะ ช่องเฮากับช่องน้อยๆเนาะค่ะอุปกรณ์เฮากับ ยังบ่ทันอ่าทันสมัยนำเพิ่นเนาะค่ะ กล่องกับข้ออ่อนข้อเข็นอยู่ค่ะพี่น้อง นะคะเห็นบ่ค่ะ มันเป็นอ่า ตะโดนแล้วนะคะมันตะโดนแล้ว นะคะบ่ทันได้เบิ่งหัวข้อเดี๋ยวจังเบิ่งหัวข้อตอนสรุปกันแล้วกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าแอดหลายก็บ่ได้กล้อง อ่าบ่ไปนำแอด กล้องบ่ไปนำใจ เนาะค่ะ สิบบนลาวพัฒนาเข้าที่แปด หลุดไปแล้วหนึ่งงวดเดินยาวอยู่ค่ะ ไปต่อเสียดายสูตรพี่น้องถ้าเขายังอยู่ซ้ำนี่อยู่กับขอ อ่าอุทธรณ์ไปต่อเด้อค่ะ สำหรับสูตรที่หลุดเกินสองมือแล้วแอดทยอยเอาออกแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะมา อ่า เป็นเป็นเป็น นั่นหมู่ซื่อๆเนาะค่ะเป็นภาระให้หมู่ซื่อๆนะคะ เก้าแปดเก้า สอง แปดสี่ มือกันบ่มีหยังดอกค่ะตื่นขึ้นมามีแต่หมึกพี่น้อง หนึ่งสองสาม หลักพันหนึ่งสอง บวกสามห้าสองห้านะคะ นะคะ โอ้ยกล่องแม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข้ออ่อนข้อแงนอยู่ค่ะโอ้ยเนาะ จะฝ่าวถิ่มฝ่าวปลากันเด้อพี่น้องซ้ำได้ขากล่องใหม่เนาะค่ะ ซ้ำได้ขากล่องใหม่ ค่ะ เก้าบวกกันสามครั้ง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะคะยกเจ็ดมา เก้า สอง สิบแปด แปดกับเจ็ดบวกกันได้สิบห้านะคะ ยกหามา สี่ สี่ สิบหก หกบวกห้าได้สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่ได้สี่ สี่บวกห้าคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดคือหนึ่งบวกห้าได้หก สูตรนี้ได้สี่เก้าหนึ่งหกเนาะค่ะที่หลักสิบ พี่น้อง ที่หลักสิบบนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สี่เก้าหนึ่งหกเดี๋ยวแอดจะให้แคปอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งสะก่อนเนาะค่ะทีละสูตรเนาะค่ะ ไปสูตรนี้สูตรที่เขาเอามาใหม่นี่เนาะค่ะ ค่ะ ได้ซ้ำนี่พี่น้องบ่ได้ยาวกว่านี้เลย เพราะว่าแอดจะเอาออกมาไว้ข้างนอกเลยนะคะศูนย์ห้าเจ็ดเข้าที่ศูนย์ แปดสามห้าเข้าที่สาม ที่หลักสิบบน เนาะค่ะ หนึ่งหกแปดเข้าที่แปดที่หลักสิบบนเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ นะคะเอาแอดเบิ้งผู้เดียวตีพี่น้อง คันหักแน่มันก็อ่อนละถ้วยไปซะเนาะค่ะ เฮ็ดจังใดล่ะเนาะพี่น้องนะคะ นะคะมือก็ต้องเขียนเนาะ ค่ะ ค่ะบวกเลยค่ะพี่น้องค่ะ หลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่บวกสี่ห้าสองเนาะค่ะสองบวกแปดได้สิบคือศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สี่เก้าหนึ่งเนาะค่ะ สี่เก้าหนึ่งตัวบวกบวกตัวเดียวกันไหมทำไมมันเหมือนกันจังเลย คนละตัวค่ะพี่น้องค่ะ ไปสูตรนี้นะคะ ไปสูตรที่สองสูตรใหม่ได้หกแปดศูนย์เข้าที่ศูนย์นะคะ สามห้าเจ็ดเข้าที่สามนะคะ หกแปดศูนย์มาขึ้นเข้าที่แปดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะจะชนบ่พี่น้องชนตัวใดแน่แล้วไปเนาะค่ะ มืออื่นนี่เฮ็ดแล้วได้สามห้าเจ็ดพี่น้องไปเบิ่งวิธีทำเนาะค่ะ หลักร้อยบวกกันสี่ครั้ง แล้วก็บวกหลักสิบบนได้เท่าไรบวกเจ็ดสองสองนะคะ สองสี่เป็นแปด แปดมาบวกแปดได้สิบหก หกบวกเจ็ดคงที่ได้สิบสาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดที่มาของสามห้าเจ็ดพี่น้อง นะคะ สามห้าเจ็ดที่หลักสิบบนค่ะ ไปสูตรที่สาม สูตรใหม่นะคะ ได้หกเจ็ดสองผิดนะคะ สอง สามแปดแอดฟาว เข้าที่สาม สองสามแปดอีกเข้าที่แปด สูตรระยะสั้นมากถึงมากที่สุดพุละพี่น้องนะคะ สั้นมากๆยังหลุดอีกนะคะงวดนี้ของมืออื่นทำแล้วได้หกเจ็ดสอง นะคะ อ้าว สูตรนี้แอดลืมขัดออกมาถือเป็นโมฆะไปเนาะค่ะพี่น้องถือเป็นโมฆะไป นะคะ มันจะมีสูตรแทนอยู่ค่ะพี่น้อง หลักสิบนะคะ หลักสิบแอดคัดออกมาก็หลายสูตรอยู่พี่น้องแป๊บหนึ่งนะคะ แมนบ่นอบัดนี้ อยู่นี่มีจักสูตรแล้ว สามสูตรพอดีบ่พี่น้องว่า ค่ะ แอดก็ว่ามันแอดคัดมาเพื่ออยู่เด้ค่ะ สิบบน หน่อยโตพร้อมนะคะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่เด้ ค่ะแอดคัดออกมาเพื่ออยู่ค่ะเอาสูตรนี้เข้าไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ สิบบนแปดกับศูนย์ก็เข้าที่ศูนย์ สามกับห้าเข้าที่สาม แปดกับศูนย์เข้าที่แปดขอให้เดินเถอะนะพี่น้องสองตัวนี้เนาะค่ะ สูตรสองตัว อย่าว่าบ่มีสูตรอีกเด้อนะคะ โอ้ยอยู่เล่มหน้าใดเนาะบัดที่นี่ ค่ะพี่น้อง เอาบวกกันเลยนะคะสูตรรุดง่ายพี่น้องนะคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ยกสี่มาเก้า สอง สิบแปด แปดบวกสี่ได้สิบสองนะคะ สอง สามเป็นหก หกบวกสองได้แปดตั้งแปด แปดบวกสองคงที่ได้ศูนย์ได้สิบคือศูนย์นะคะ เอาบัดนี้เทียบชนพี่น้องมันจะชนให้บอนะคะ ชนให้จับง่ายๆในเด้อปู ให้ เอฟ ซี พี่น้องจับง่ายๆในเด้อปูเด้อ นะคะ ส่วนเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ เอาติดโหลดพี่น้องมันมันเทียบบ่ได้มันหลายใบเนาะค่ะ เมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานนะเฮาได้เอาออกมาวางเนาะพี่น้อง จับใส่สี่หลักหน่วยเนาะค่ะโอ้ยเว้ามาเนาะค่ะ จับใส่สี่หลักหน่วยเน้นๆเลยเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาก้อนเนาะค่ะ ใส่ไข่เอาออกมาเสมอคืนซะเนาะพี่น้องมันก็น้อยโพดเนาะสามมือหนึ่งเนาะค่ะ อ่าเน็ตเริ่มร่วนแล้วฝนมาแล้วพี่น้อง ค่ะตอนนี้ชนอยู่ที่ตัวไหน หลักสิบ ชนอยู่ที่ อ่า สี่สองตัวหนึ่งสองตัวเก้าสองตัวพี่น้องเดี๋ยวแอดจะ ไปคัดในเล่มอีกที่หนึ่งก่อนเนาะค่ะเพราะว่าเฮายังบ่ทันได้เฮ็ดหลายเนาะค่ะ อ่าสำหรับหลักสิบพี่น้องนะคะ เอาพี่น้องแคปเอาไว้ก่อนเนาะค่ะแคปเอาไว้ก่อนเด้อนะคะ เอาเน็ตก็เริ่มร่วนแล้วนะคะเน็ตเริ่มร่วนแล้ว ครึมฝนขึ้นมาอย่างแห้งเลยพี่น้อง ครึมบ่ได้เน็ตบ้านแอดครึมบ่ได้เนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าสูตรสี่ตัวที่อยู่ซ้ายมือสุดเดินยาวมาก เอาชุดนี้เป็นหลักเลยเด้อค่ะพี่น้องสี่เก้าหนึ่งหกนี่ เป็นเกณฑ์เลยนะคะเอาเป็นเกณฑ์เลย เอามูนันเทียบชนเอาเนาะค่ะเอามูนันเทียบชนเอาถ้าเป็นเกณฑ์ก็ชนกันอยู่ที่สี่เก้าหนึ่งนั่นแหละค่ะ เพราะว่าสูตรที่อยู่ที่สูตรสองมีแค่สามตัวเท่านั้นเองเนาะค่ะ ฟันไว้ที่สี่เก้าหนึ่งก่อนที่หลักสิบบนนะคะเดี๋ยวแอดจะคัดออกมาอีกที่หนึ่งไปคัดเบิ้งว่าชนตัวใดเป็นตะจับนะคะเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ